สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พามาเช็ครถอีกแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ลงคลิปก่อนก็ ตอนนี้ก็ยังแก้โค้ดยังไม่หายนะครับ อันดับแรกเรามาเช็คโค้ดกันก่อนครับ โค้ดมันจะเป็นๆให้หายนะครับ เดี๋ยวทำการช็อตขั้วนะครับ ช็อตขั้วเช็คโค้ดก็ ใช้สายไฟนะครับ ปอกหัวปอกท้ายแล้วก็ทำการจิ้มลงไปที่ช่อง ที อี หนึ่ง นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ ของ โตโยต้า สามห่วงนะครับ ช่องที่สอง ช่องกลางนะครับ นับลงมาสองช่อง แล้วก็ช่องนี้นะครับ นี่นะครับ ที่การเช็คโค้ดนะครับ แล้วก็มาปิดกุญแจออนนะครับ ปิดกุญแจออน ตอนนี้ยังติดโค้ดอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง อันนี้ก็เป็นโค้ดห้าสิบสองนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะทำการ เขาเรียกว่าลบโค้ดนะครับ ก็คือถอดแบตขั้วลบออกนะครับ <coughs> ถอดขั้วลบออกนะครับ ถอดขั้วลบออกประมาณสิบห้าวินะครับ สภาพห้องเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะไม่ใช่ของของเดิมรถนะครับ อันนั้นเป็นของโคโรนานะครับ โตโยต้าโคโรนานะครับ ตัวเก่าน่าจะแตกนะครับ ประมาณนี้เราก็ใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่น นะครับ แล้วเราก็จะไปบิดกุญแจออนดูโค้ดอีกทีนะครับ เนี่ยกลับมาปกติแล้วนะครับ อาการนี้ก็คือเป็นที่ตัว knock sensor นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สั่งแล้วนะครับ สั่งตัว knock sensor มาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตำแหน่งของ knock sensor Toyota สามห่วงนะครับ จะอยู่ที่ใต้ท่อร่วม ไอ ดี นะครับ จะอยู่ระหว่างกลางนะครับ แถวๆนี้นะครับ หันหน้า หันหน้าเข้าตัวรถ จะอยู่ช่องนี้พอดีเลยนะครับ ช่องกลาง ตรงลงไปจะมีสายไฟหนึ่งเส้น แล้วก็จะมีตัวปลั๊กเสียบเข้าหาตัว knock sensor นะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นน็อต เป็นเกลียวธรรมดานี่นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ลบโค้ดเรียบร้อยนะครับ เบื้องต้นก็ได้เช็คแล้วนะครับ ไล่ดูแล้ว สายก็ไม่ได้หลวมนะครับ สายไม่ได้หลวมไม่ได้แตกนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ตัว knock sensor เสียนะครับ อาการนี้ถามผู้รู้แล้วก็บอกว่าน่าจะเปลี่ยนแค่ตัว knock sensor แล้วก็น่าจะหายนะครับ ซึ่งรถนะครับขับได้ปกตินะครับ แต่ว่าพอขับไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ คือประมาณสักสามกิโลนะครับ ประมาณนี้ไฟโค้ดก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับ พอเรามาลบโค้ดด้วยการถอดแบตนะครับ ถอดขั้วแบตออก ไฟก็จะหายนะครับ แต่พอเราขับไปสักพักไฟก็จะโชว์นะครับ อาการนี้ไฟจะไม่โชว์ตลอดนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานไว้ที่ตัว knock sensor นะครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งไปแล้วนะครับ ของน่าจะมาส่งวันนี้ เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าอู่นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมไม่มีประแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ในการขันออกก็จะใช้ประแจบล็อกเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัว knock sensor นะครับ อยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ นี่นะครับคือตัวเก่าติดรถนะครับ จะเห็นว่าปลายมีรอยไหม้นะครับ ได้ขันออกมาแล้วแล้วก็แตกด้วยนะครับ ก็ชัดครับว่าเกิดจากตัว knock sensor นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เอาเข้าอู่เรียบร้อย ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการรื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งเทสกันครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเปลี่ยน เป็นตัว knock sensor นะครับ ตอนนี้รถก็ ไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับ ก็ถือว่าหายเป็นปกติแล้วนะครับ จวดจัดเหมือนเดิมครับทุกคน ตัว knock sensor ตัวเก่าผมน่าจะไหม้นะครับ เพราะว่าตรงปลายมีรอยไหม้นะครับ <coughs> น่าจะช็อต ปลายเสียนะครับ มี ขี้ไขขึ้นเป็นสีเขียวๆด้วยนะครับ ตัวเดิมที่ออกจากรถมันหักด้วย ก็อาการนี้ก็พบไม่บ่อยนะครับ ช่างบอกว่า ไม่ไม่ค่อยได้พบเลยนะครับ อาการนี้นานๆจะพบทีนึง แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หายเป็นปกติทุกอย่างแล้วนะครับ ขี่ก็จวดจัดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เราจะลองขี่ไปสัก สองสาม วันนะครับ ตอนนี้ที่กังวลอยู่ก็มีเรื่องฟิวส์นะครับ เพราะว่า ฟิวส์เมนหลักขาดนะครับ ยังไล่หาจุดนั่นไม่เจอ ก็โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ ขออนุญาตขับรถนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ